สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับคุณครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชา Computer ของเรานั่นเอง ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่ในหน่วยของ วันเด็กวันครูนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณครูอาร์ตก็มีรูปภาพน่ารักน่ารักนะครับ มาให้เด็กๆนั้นได้ฝึกวาดด้วยโปรแกรม Paint ของเราอีกแล้วนะครับครับก็คือรูปภาพนี้เลยนะครับ ก็คือรูปภาพเด็กนักเรียนนั่นเองนะครับ ก็จะมีเด็กนักเรียนหญิง แล้วก็เด็กนักเรียนชายนั่นเองนะครับ ใส่ชุดนักเรียนนะครับ เตรียมพร้อมที่จะมาโรงเรียนนั่นเองนะครับ เด็กๆเป็นยังไงบ้างครับน่ารักไหมเอ่ยซึ่งรูปภาพนี้นะครับครูอาร์ตได้ฝึกวาดนะครับ ก่อนที่ครูอาร์ตจะมาสอนเด็กๆนั่นเองนะครับครูอาร์ตก็ไม่รู้ว่าครูอาร์ตเนี่ย จะวาดได้น่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มวาดพร้อมกันเลยนะครับ
Okay.
ไปดูกันเลยโอเคพร้อมแล้วนะครับเด็กๆเรามาเริ่มวาดรูปกันเลยนะครับคุณครูอาร์ตนั้นจะวาดทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเลยนะครับก็สำหรับเด็กๆนะครับถ้าใครอยากที่จะฝึกวาดทั้งเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายนะครับให้เด็กๆนั้นวาดตามครูอาร์ตได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากวาดเฉพาะเด็กผู้ชายก็วาดเฉพาะเด็กผู้ชายก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะวาดเฉพาะเด็กผู้หญิงก็สามารถที่จะวาดเฉพาะเด็กผู้หญิงก็ได้นะครับโอเคครับเรามาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลยนะครับก็คือเด็กผู้หญิงนะครับครูอาร์ตขออนุญาตวาดเด็กผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นเลยไปที่วงกลมนะครับแล้วก็เลือกไปที่เส้นขนาด4นะครับก็เป็นเส้นขนาดใหญ่สุดเลย วาดวงกลมขึ้นมานะครับเป็นใบหน้าของเด็กผู้หญิงนั่นเอง ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ โอเคครูอาร์ตจะเอาประมาณนี้ละกันนะครูอาร์ตขอวางไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวครูอาร์ตจะวาดตัวละครผู้ชายตรงนี้โอเค เสร็จแล้วนะครับให้เราวาดหู ก็หูเล็กๆนะครับก็วาดให้เข้ามาด้านในใบหน้านะครับครึ่งหนึ่ง วาดเหมือนคนปกติเลยนะครับที่เราวาดกัน เสร็จแล้วก็ลบหู โอเคทำการลบหู ครูอาร์ตขอใช้แว่นขยายนะครับซูมเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะลบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคครับเมื่อเราลบในส่วนของเส้นวงกลมที่เกินเข้ามาในหูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูอาร์ตนั้นจะวาดนะครับในส่วนของ ผมขึ้นไปอีกนะครับครูอาร์ตก็จะใช้เส้นโค้งนั่นเองครูอาร์ตจะ ลากจากตรงหูไปถึงหูอีกฝั่งนึง เส้นโค้งนะครับเสร็จแล้วเราจะดึง ทางซ้ายก่อน ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็มาดึงทางขวา ให้มันเป็นโค้งๆพองๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคก็ ไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็เราจะทำการ ลบเส้น ของวงกลมด้านในออก ลบเลยนะครับ ในส่วนของทรงผมนะครับครูอาจจะใช้เป็นเส้นตรงนะครับเฉียงๆเป็นแบบนี้ละกัน แล้วก็ต่อ แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับครูอาจจะวาดวงกลมด้านบน เป็นผมมัดจุกไว้ข้างบนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วครูอาจจะเทสีลงไปเลยนะครับครูอาจเลือกสีดำนะครับเป็นผมสีดำเสร็จแล้วนะครับเราวาดดวงตา ทั้งสองข้างเลยนะครับให้ดวงตานั้นขนาดเท่าๆกันด้วยนะครับลองวัดขนาดดู อย่าไปชิดหูมากเกินไปนะครับไม่งั้นตาเราจะห่างนะครับ โอเค ครูอาจวางไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ ครูอาจใช้เส้นตรงทำเป็นขนตา แบบนี้ เป็นขนตา2เส้นละกันใครจะวาด 3-4 เส้นก็ได้นะ โอเคต่อไปนะครับครูอาจจะทำการวาด ในส่วนของปาก ครูอาจจะวาดปาก แบบนี้ จูๆ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ยางลบ ลบเส้นของวงกลมด้านบนออก โอเคครูอาร์ตขอใส่สีไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ใช้พู่กันนะครับจะเห็นได้ว่าพู่กันมันเล็กอยู่ใช่ไหมครับวัดจะกด Ctrl แล้วก็บวกนะครับเหมือนกับการขยายยางลบเลยนะครับเป็นการขยายพู่กันได้เหมือนกันนะครับวัดก็วาดจุด ด้านในดวงตาเข้าไป วิธีการ ลดขนาดก็กด Ctrl ลบค้างไว้นะครับ เล็กไป ประมาณนี้ โอเคเราก็จะได้ดวงตาที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปครูอาขอใส่แก้มก่อนนะครับครูอาจะใช้ ในส่วนของวงกลมสีชมพูเนาะครูอาจะเอาไว้ใต้ตาแบบนี้ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สีชมพูเข้าไปเลย ครูอาใช้เส้นตรงนะครับครูอาเปลี่ยนขนาดเส้นเป็นเส้นที่3นะครับสีขาวนะครับ เราก็จะวาดขีดเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราเลือกสีผิวไว้เลยก็ได้นะครับ ใช้เป็นสีส้มนะครับแล้วก็ edit color แล้วก็เปลี่ยนนะครับกลายเป็นสีส้มอ่อนอ่อนๆนั่นเอง ใช้เป็นสีผิว ครูอาจจะใส่แค่หูไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะทำการวาดในส่วนของคอก่อน ใช้วงกลมสีดำ เราจะวาด ส่วนของคอก่อนเนาะ ว่าจะให้เป็นคอ เสื้อแบบว่าคอกลมแบบนี้นะครับ เราวาดวงกลมเล็กๆแล้วก็ให้เข้ามาด้านในของใบหน้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เด็กๆนั้นใช้ยางลบ ลบเส้นที่เกินเข้ามาในใบหน้าออกนะครับ เราจะได้เป็นคอเสื้อกลมๆแบบนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะทำในส่วนของปกเสื้อตรงนี้ยากนิดนึงนะครับเราจะใช้เส้นโค้ง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะลากตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวว่าทำวงกลมสีแดงขึ้นให้เนาะแล้วก็ลากมาถึงจุดตรงกลางตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะดึงตรงนี้ลงมาปึ๊บ เห็นไหม ดึงเส้นลงมาแบบนี้เป็นคอเสื้อ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แบบนี้เลย เป็นคอเสื้อนักเรียนนะ แล้วก็ดึงจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ดึงจากมุมนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ดึงมุมนี้ ดูตามได้เลยนะ โอเคเราจะได้เป็นคอเสื้อแบบนี้นั่นเองนะครับคือเป็นคอเสื้อชุดนักเรียนของเด็กๆนั่นเอง โอเคครับเมื่อเราได้ในส่วนของคอเสื้อแล้วเนี่ยมันดูเหมือน <laughs> เป็น <laughs> มันดูเหมือนเป็นชุดชั้นในเลยใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่นะครับตอนนี้มันเป็นคอเสื้อโอเคนะครับเราก็จะทำการวาดเสื้อต่อลงออกมาแบบนี้ใช้เส้นตรงเฉียงๆแต่ไม่ต้องลากยาวเกินนะครับเราจะ ลากออกมาเฉียงๆนิดเดียว เป็นส่วนของหัวไหล่นั่นเอง นิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าครูอาจจะวาดไม่ให้เลยหู เสร็จแล้วก็วาดเฉียงๆนะครับเราจะไม่วาดตรงแบบนี้นะเราจะวาดเฉียงๆออกมาแบบนี้เป็นแขนเสื้อ ด้านนี้ด้วย เราจะเลื่อนแถบตรงนี้ให้ดูเนาะ โอเค เสร็จแล้วครูอาร์ตจะทำการวาดในส่วนของเสื้อยาวไปถึงกระโปรงด้านล่างเลยนะ เราจะวาดตรงนี้ครูอาร์ตจะเว้นที่ตรงนี้ไว้นะจะเห็นได้ว่าครูอาร์ตวาดเส้นตรงเฉียงๆแบบนี้ เห็นไหมวาดตามได้เลยนะ วาดยาวลงมาแบบนี้ ตรงนี้ด้วย เฉียงๆนิดนึงนะเฉียงมาทางถ้าเป็นเส้นนี้ก็เฉียงมาทางขวานะมือขวาของเด็กๆนั่นเองโอเค เสร็จแล้วเราจะวาดปิดนะเราจะไม่วาดปิดอย่างนี้นะเราจะวาดปิดแบบนี้ นะในส่วนของแขนนะ ตรงนี้ผิดนะเราเอาไว้ประมาณนี้ แล้วก็เส้นนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เป็นแขนเสื้อนั่นเอง ส่วนของเสื้อเราก็จะลากเส้นปิดแบบนี้ ปึ๊บตรงนี้เป็นส่วนของกระโปรงเนาะก็จะโปรงยาวๆแบบนี้โอเค ลากเส้นปิดได้เลย มีทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรงเรียบร้อยแล้วตอนนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราวาดส่วนของแขนลงมาแบบนี้ ไม่ต้องยาวมาถึงกระโปรงนะแขนไม่ได้ยาวขนาดนั้น โอเคเราจะวาดแขนประมาณนี้แล้วกันเนาะ เลยกระโปรงมานิดนึงโอเคเสร็จแล้วนะครับว่าจะทำแขนเป็นกลมๆน่ารักน่ารักนะครับเราก็จะใช้วงกลมปิดตรงแขนตรงนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้ ทำเป็นมือเนาะ นี่วงกลมแบบนี้ เสร็จแล้วเราใช้ยางลบลบเส้นด้านในออก ค่อยๆลบ ทั้งสองข้างเลย โอเค เดี๋ยวเราใส่รายละเอียดของชุด ทีหลังแล้วกันเนาะต่อไปนะครับให้เราใส่รายละเอียดของขาก่อน ใช้สี่เหลี่ยม ทำขาแบบนี้ แล้วก็สี่เหลี่ยมอีกข้างนึง ห่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของเท้าเราใช้วงกลม วาดลงไปแบบนี้ วงกลม โอเค เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเพิ่มขีดเข้าไปตรงนี้จะเป็นถุงเท้าเนาะ ตรงนี้ด้วย ส่วนของถุงเท้า โอเค แล้วก็จะทำการใส่สีของรองเท้าเข้าไป เป็นแบบนี้ โอเคต่อไปเราจะใส่รายละเอียดของกระโปรงแล้วก็เสื้อกันนะครับครูอาร์ตขอใส่รายละเอียดของกระโปรงก่อนจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ สัก3เส้นละกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับเสื้อของเสื้อนะครับเราก็จะมีเสื้อที่มีกระดุมใช่ไหมเราก็จะใช้เส้นตรง ลากยาวมาถึงตรงนี้เลยจากคอเสื้อนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ในส่วนของ กระเป๋า นะครับครูอาใช้เป็นสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วนะครับครูอาใช้พู่กันนะครับเปลี่ยนเป็นสีขาว เราจะทำเป็นกระดุมนะครับจุดไป1จุด2จุด โอเค แล้วก็ เราจะทำการใส่สีของกระโปรงนะครับไปที่ถังสี เลือกเป็นสีนี้นะครับผมอาจจะใช้เป็นสีนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาที่พู่กันแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็จะมีกระดุมตรงนี้ด้วย2จุดนั่นเอง นะครับ โอเคต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชื่อนะครับผมอาจจะใช้เป็นจุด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 ไว้แบบนี้ แล้วก็มีระดับชั้นอยู่ด้านล่างด้วย แบบนี้ ตรงนี้นะครับผมอาจจะใช้เป็นสีชมพูนะเป็นเหมือนเป็นแบบดอกบัว นะครับแล้วก็จะมีตรงหนังสืออยู่ด้านล่างแบบนี้ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ใกล้เคียงนะครับ โอเค ต่อไปทำการใส่สี ในส่วนของสีผิวตรงนี้วัด ทำไว้เรียบร้อยแล้วสีส้มที่วัดปรับให้อ่อนขึ้นนะครับวัดก็เอามาเทใส่ได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กนักเรียนผู้หญิงของควาดนะครับควาดจะ ซูมออกนะครับ เป็นไงครับเด็กนักเรียนผู้หญิงของควาดน่ารักไหมเอ่ย ต่อไปนะครับครูอาร์ตจะวาดในส่วนของเด็กนักเรียนผู้ชายนะครับโอเคไปดูกันเลยนะครับ ให้เราวาดวงกลมขึ้นมาก่อนเลยเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับว่าจะเอาหน้า เท่าๆกันเนาะโอเควาดวงกลมเท่าๆกัน ประมาณนี้ แล้วก็หู ทั้งสองข้างทำเหมือนเดิมเลยเนาะครูอาร์ตจะขอไปแบบเร็วๆหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครูอาร์ตจะใช้เส้นโค้งนะครับ ลากจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ ดึงขึ้นมาฝั่งซ้าย แล้วก็ดึงขึ้นมาฝั่งขวาแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ครูอาร์ตจะไม่ลบเส้นนี้แล้ว เพราะว่าครูอาร์ตจะทำผมเป็นสีดำใช่ไหม ครูอาร์ตจะทำเป็นทรงแบบว่าทรงกะลาครอบ ครูอาร์ตทำเป็นแบบว่าทำผมแหว่งๆตรงนี้ไว้ด้วยเท่ๆดีนะครับ ครูอาร์ตลบตรงนี้ออก เสร็จแล้วครูอาร์ตใช้สีดำเทลงไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบทรงผมแบบว่าทรงผมทรงกะลาครอบนะครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการวาดในส่วนของดวงตา ครูอาร์ตใช้ลูกศรบนแป้นพิมพ์นะครับ ในการ ขยับตำแหน่ง โอเค วาดปาก ทำไมหน้าตาน่ากลัวจัง <laughs> โอเค ไม่น่ากลัวแล้ว เสร็จแล้วก็ แก้มทั้งสองข้างเนาะ มีขนตาไหม ขนตาด้วย โอเค ใส่สีชมพู แล้วเข้าไปด้านใน เราก็จะทำขีดขาวๆนะครับขออนุญาตใช้แว่นขยายซูมเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ ใช้เส้นตรงสีขาวก็จะใช้เป็นเส้นที่3เนาะ ซึ่งมันเป็นเส้นที่ขนาดเล็กลงนะครับ ทำขีดเล็กๆแบบนี้ โอเค เราทำการใส่สีของดวงตาไปเลย สีดำ แล้วก็ ใช้พู่กันสีขาวนะครับ จุดลงไปขวาจากขยายกด Ctrl บวก จุดจุด แล้วก็เล็กลง Ctrl ลบ ต่อไปเราทำในส่วนของคอกันนะครับ เราใช้วงกลมสีดำเปลี่ยนกลับเป็นเส้นที่4นะครับ ขนาดที่4วาดแบบนี้เป็นคอ โอเค ตรงนี้นะ แล้วก็จะลบตรงนี้ออก ค่อยๆลบ ตอนนี้หน้าเราซีดเป็นผีเลยนะครับ เรา ทำการใส่สี โอเค หน้าไม่ซีดแล้ว ตอนนี้หน้าไม่ซีดแล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะทำคอเสื้อ เราลากจากจุดนี้ไปตรงกลางตรงนี้ แล้วดึงมาทางซ้าย แล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ใครตามไม่ทันนะดูตามนะครูอาร์ตลาก มาตรงกลางตรงนี้เนาะจุดตรงนี้ ดึงฝั่งนี้ก่อนนะครับเราดึงฝั่งที่เราเป็นจุดที่เรา ลากมาก่อนนะครับก็คือจุดตรงนี้เราจะดึงตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราจะมาดึงจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง นี้นะครับมันดึงได้2ครั้งนะครับเส้นโค้ง สมมติเนี่ยเส้นโค้งแบบนี้ใช่ไหมดึงซ้ายแล้วก็ดึงขวาเนี่ยมันจะเป็นดึงได้2ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปเราจะวาดในส่วนของเสื้อกันนะ เราจะใช้เส้นตรงนะครับเป็นไหล่นะครับหัวไหล่นั่นเอง ออกมานิดนึง เฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวาด ลงมาจะเห็นได้ว่าจะไม่ให้มันลงมายาวเกินไป นี่ โอเคเฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้จะตรงใช่ไหมครับแต่แบบนี้จะเฉียงเฉียงออกไปข้างๆแบบนี้ไม่ใช่เฉียงเข้ามาข้างในนะ โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของตัวผู้ชายนะครับว่าจะวาดยาวลงมาเหมือนกันนะครับ วาดลงมายาวเหมือนกันแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ นี่เลยวาดเฉียงๆนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นตรงจักรแล้เนี่ยตรงนี้เป็น <laughs> ในส่วนของจักรแล้เนาะ โอเคก็อาจจะวาด ปิดมาตรงนี้แล้วก็ปิดมาตรงนี้ เสื้อ ประมาณนี้ ตรงนี้เราจะทำเป็นกางเกงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะทำการปิด ขวาจะทำการลบตรงนี้ออกเนาะ เพราะมันยาวเกินไป ขวาจะวาดเป็นในส่วนของ แบ่งครึ่งเนาะเป็นกางเกงโอเค ตรงนี้ขวาจะใส่เป็นรายละเอียดของ ตัวกางเกงตรงนี้ก็จะเป็นเป้ากางเกงที่มีซิปนั่นเองนะครับวาดตรงลงมาก่อนแล้วก็เฉียงเข้าไปติดกับเส้นตรงตรงนี้เนาะ มีกระเป๋าด้วย ใส่รายละเอียดขวาขอใส่รายละเอียดของกระเป๋าเข้าไปตรงนี้เนาะ เป็นเส้นตรงขีดแบบนี้ ขอใส่รายละเอียดของกระเป๋าเข้าไปเนาะเป็นเส้นตรงขีดๆแบบนี้ โอเค ต่อไปนะครับเราก็วาดในส่วนของปกเสื้อเลยวาดเลย วาดไปเลยก็ได้นะ เสร็จแล้วเราวาดแขน วาดลืมเลยวาดแขน แขนประมาณนี้แล้วกันนะความยาวของแขนนะไม่ต้องยาวถึงตรงนี้นะ <laughs> ไม่ต้องยาวถึงขานะ วาดประมาณนี้เนาะทั้งสองข้างเลย ให้ดูให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วก็มือในส่วนของมือควาทำเหมือนเดิมเนาะควาใช้เป็นในส่วนของวงกลม แบบนี้ แล้วก็วงกลม โอเคเสร็จแล้วเราก็ลบนะครับ เส้นตรงนี้ออก โอเคในส่วนของขานะครับเราจะใช้เป็นเส้นตรงเหมือนเดิมเลยเนาะทำเหมือนเดิมเลยเนาะ มาดูให้ขนาดเท่าๆกันเนาะ อย่าให้มันห่างเกินไปนะ เนี่ยตรงนี้ดูระยะด้วยนะอย่าให้ห่างเกินไป แล้วก็วาดวงกลมเหมือนเดิมนี่เลย แล้วก็วงกลมแบบนี้ โอเค รองเท้านะครับในส่วนของรองเท้าผู้ชายเนี่ยเราจะลบเส้นโค้งตรงนี้ออกเนาะ ตรงนี้ด้วย โอเคแล้วเราก็จะใส่เส้นในส่วนของเป็นเส้นถุงเท้าเนาะ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ รองเท้าสีดำ นะใส่ชุดนักเรียนใส่รองเท้าสีดำเนาะโอเค แล้วก็กางเกงก็ใช้เป็นสีนี้เหมือนเดิมเนาะ โอเคแล้วก็ในส่วนของ ปกเสื้อนะครับปกเสื้อก็อยู่ด้านซ้ายนั่นเองก็จะมีตาดอกบัวอยู่ด้านซ้ายนั่นเองเราจะใช้พู่กันนะครับแล้วก็ใช้สีชมพูทำเป็นจุดๆๆนี่ เป็นตาดอกบัวเนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนักเรียนที่ปักไว้เนาะ ก็มีชั้นอยู่ด้านล่างแบบนี้ โอเคต่อไปเราใส่รายละเอียดของ ในส่วนของ กระดุม จุ๊บ แล้วก็มีกระดุมตรงนี้ด้วยผู้ชายก็มีกระดุมตรงนี้เหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ ในส่วนของสีผิว สีผิว โอเคเรามาดูรูปที่เสร็จแล้วกันเลยดีกว่า กดซูมออกมาปึ๊บ ตอนนี้ครูอาร์ตวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ เด็กนักเรียนชายแล้วก็เด็กนักเรียนหญิงนะครับที่แต่งตัวพร้อมที่จะมาโรงเรียนแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้านั้นถ้าเกิดว่าโรงเรียนเปิดเราก็จะได้มาเรียนกับครูอาร์ตที่ห้องคอมนะครับนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับครูอาร์ตก็จะทำคลิปวิดีโอการสอนไว้เช่นเคยนะครับโอเคครับก็สำหรับในวันนี้นะครับครูอาร์ตก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับครูอาร์ตหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขและความสนุกสนานในการเรียนวิชา computer ของคุณครูอาร์ตนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับก็สำหรับวันนี้แม้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย